จะดีกว่าไหมถ้าเปลี่ยนจากค่าเช่าบ้านเป็นผ่อนบ้านตัวเอง หมู่บ้านลัลลี่วิลล์โครงการนี้ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ใกล้สนามธูปะเตมีย์เข้าออกได้ทั้งถนนลำลูกกา และก็ถนนพหลโยธิน ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต การเดินทางสะดวก มีรถสองแถว วินมอเตอร์ไซค์คอยบริการ ทาวน์โฮมหลังนี้มีขนาดที่ดิน 21 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 120 ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง 4 เมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ เราได้ติดตั้งปั๊มน้ำใหม่ พร้อมแท้งน้ำขนาด 750 ลิตร ห้องโถงกว้างเป็นสัดส่วน พื้นบ้านปูกระเบื้องติดเหล็กดัดมุ้งลวดใหม่ทั้งหลัง ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวใหม่ พร้อมตีระแนง เพิ่มความโปร่งโล่งของครัว สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 092-575-3388 ติดต่อคุณนฤพงษ์ได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สบายโฮมด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ และคุณภาพดีที่เราทำออกมาอยู่เรื่อยๆ ค่ะ